สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย สวยกริ๊บครับเจ้าของดูแลอย่างดี กับราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเองขายเงินสดนะครับที่ 79,000 บาท คันนี้เป็น โตโยต้าครับ โตโยต้า โคโรล่าอัลติสเครื่อง 1.6 รถปี 2003 ครับรถยังสวยอยู่เลยครับเดิมๆโรงงาน เครื่องดีเกียร์ดีครับ บอดี้สวยช่วงล่างแน่น ภายนอกสีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับ สีเงินเงางามมาก ภายในสวยไม่แพ้กันครับ เบาะผ้าเดิมๆโรงงานสภาพดี รถครอบครัวเหมาะๆเลยครับ ใช้งานไปจ่ายตลาดซื้อผ้าส่งลูกส่งหลานโรงเรียนขับไปทำงานครับ เที่ยวขับเดินทางต่างจังหวัดได้สบายครับ บอดี้กว้างนั่งสบาย หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ คันนี้เครื่อง 1,600 CC เกียร์ออโต้ ของเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆเช่นกันนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบครับ อุปกรณ์แม่แรงมีให้ ตัวอ่างนี่เรียบๆเลยครับ เดิมจากโรงงาน รอยปั๊มยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักเช่นกัน ภายในสวยสะอาด เบาะผ้าเดิม ลายยังชัดอยู่เลยครับ สีสวยลายยังชัด ไม่ซีด ไม่โทรม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน ประตูระบบเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กเดิมครับ แม็กเดิมโรงงาน เดิมยันแม็กครับ แม็กแท้โตโยต้า เครื่องเสียงติดรถ เป็นเครื่องเสียงเดิมเช่นกันครับ เดิมทั้งคันนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ ทะเบียนเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบเลย ภาษี 69 ด้วยครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ แล้วก็ยังมีประกันชั้น 3 ให้ด้วยครับ ขับขี่แบบสบายใจหายห่วง คันนี้พิกัดดูรถอยู่นิมิตรใหม่โรงพยาบาลคลองสามวากทม ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรและ ID Line ของผู้ขายตามในคลิปได้เลยนะครับ หน้าจอคลิปนี้เลย สามารถสายตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ